ถ้าอยากได้ skin สวยๆ ตัวละครเก่งๆ แต่ไม่อยากเติมแพงแล้วก็ต้องนี่เลย ร้าน PowerPay เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถโทรสอบถามหรือทักทางเพจ Facebook ไปได้เลยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้แนะนำด่านฟาร์มตัวหุ่นกระป๋อง 3 ดาวแบบได้แน่ๆนะครับ ด่านละตัวอะไรเงี้ยนะ ในคลิปนี้ครับ ก็จะมาแนะนำอีกด่านหนึ่งครับ สำหรับการฟาร์ม Chip สีม่วง แล้วก็ยังเป็นด่านที่เอาไว้ฟาร์มหลังจากที่อีเวนต์หมดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นด่านอะไรนะ นี่ครับก็แนะนำเป็นด่านที่ 6 นะครับ-8 นะครับทำไมถึงต้องแนะนำด่าน 6-8 ครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยศัตรูเนี่ยเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ เราสามารถใช้น้องเกรซเนี่ย ในการเคลียร์ศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ด่านนี้เนี่ย จุดเด่นก็คือเราจะได้ Alpha ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ครับสิ่งที่เราตามหาครับตัว Chip สีม่วงครับ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะขาดแคลนอยู่นะในการเอาไปอัพพวกชิชยะหรือว่าน้องมอริสนะครับ แล้วก็ด่านนี้ยังมี drop ตัวหุ่นกระป๋องด้วยนะครับ แล้วก็ ด่านนี้จะมีทั้งหมด3 wave ด้วยกันนะครับ เราสามารถ ทำเหมือนกับ การฟาร์ม 3-8 ได้เลยครับ ก็คือ ผ่าน wave ปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะมี drop ของมาให้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าด่าน 6-8 เนี่ยที่ผมได้ทำการลงมาแล้วเนี่ย ในระหว่าง wave อะครับมันจะ drop แค่ตัวหุ่นกระป๋องกับอาวุธนะ ส่วน Alpha เนี่ย แล้วก็ Chip สีม่วงครับ ผมยังไม่เคยได้เลยนะในระหว่างด่านนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใคร ลงไปแล้วแล้วก็ เห็นว่า Alpha มัน drop ระหว่างด่าน หรือว่า Chip ม่วงมัน drop ระหว่างด่านเนี่ยอันนี้ช่วยบอกกันด้วยแล้วกันเนาะ นะผมเข้าใจว่า 2 ชิ้นนี้หรือว่าตั้งแต่สีม่วงเป็นขึ้นต้นไปครับกับตัว Alpha เนี่ย มันน่าจะ drop ตรงบอสนะ หรือ wave สุดท้ายนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ ทีเนี้ยมันก็จะมี 2 แบบนะครับในการฟาร์มก็คือ ใครที่จะฟาร์มหา Chip ม่วง แล้วก็หาพวกหุ่นกระป๋องเนี่ย นะครับอันนี้ก็กด AI ไปเลยนะครับอาจจะ 30 รอบไปเลยแล้วก็มาดูผลอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะ ส่วนใครที่มีเวลานะครับ ก็อาจจะ ทำแบบการฟาร์ม 3-8 ก็คือ รอให้จบ 2 wave ก่อนนะครับแล้วดูว่าหุ่นกระป๋อง 3 ดาวเนี่ยมัน drop หรือเปล่า ถ้า drop ก็คือปล่อยผ่านไปเลยนะครับแล้วก็ลุ้นดวงอีกทีนึงครับว่ามันจะ drop ไอตัว Chip ม่วงกับ Alpha หรือเปล่า นะ แล้วก็ด่านนี้ต้องบอกว่าศัตรูจะเก่งนะครับพลังอยู่ที่ 9,800 ฉะนั้นเกรซอาจจะต้อง 6 ดาวนะหรือว่าใส่ของ 6 ดาวนะครับไม่งั้นเคลียร์ไม่ได้ภายใน wave เดียวนะ ของผมก็จะเอาพวกตัวละครที่แบบว่า ยังไม่เลเวลเต็มนะครับมาใส่ไว้ก่อนนะเท่าที่ลองลงดูนะครับเราสามารถ ลง2ตัวละคร แล้วก็ที่เหลือเอากิกกี้ฟาร์มได้นะครับส่วนใครที่เกรดโหดๆแล้วเนี่ยตัวเดียวก็น่าจะอยู่แล้วนะครับของผมเนี่ยลอง test แล้วเอาเฮียรินออกก็ไหวอยู่เอาชิชยะกับเกรส2ตัวได้อยู่แต่ว่าผมอยากเก็บเลเวลเฮียรินด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูวิธีการฟาร์มกันแล้วกันนะ อันนี้ผมจะเล่นแบบว่าเราต้องอยู่กับจอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกด
戦開始。油断禁物だ。
AI นี่ก็เหมือนเดิมนะ
メイドに行け。
กดไปเลยครับอันนี้เราจะมาดูว่า
4。
2 wave เนี่ยมี drop หุ่นกระป๋อง3ดาวหรือเปล่า
実力の差を攻撃が来る。
ถ้าเกิดว่า ไม่ drop ก็
気をつけて。
retry ใหม่นะครับเพื่อความคุ้มค่าเพราะด่านนี้จะใช้ energy เยอะหน่อย
勝者はこちらへ。
อันนี้เขา drop เป็นอาวุธนะครับ สามารถดูได้ตรงทางซ้ายนะตรงแผนที่นะครับ
撃て。
ดูได้ว่า drop อะไรบ้าง
シェルターを探すよ。
憂うなかれ。命中しろ。
อันนี้ก็ drop แต่อาวุธนะ อันนี้ถ้าใครพิจารณา retry ก็กด retry ไปเลยครับของผมก็จะเริ่มใหม่
セーフティー解除。レンジャー。
คือถ้าแบบอันนี้เหมาะคนที่มีเวลาจริงๆอ่ะนะ
メイドに行け。
เพราะว่าศัตรูมันจะเคลียร์ยากขึ้นครับ
迅速に解決します。
痛い。実力の差を。攻撃が来る。気をつけて。
はあ。
อันนี้เกรซผมใส่อาวุธ5ดาวนะ ก็ยังเคลียร์ไม่ได้ภายใน wave เดียวนะฮะ
私も手伝います。
อันนี้ drop อาวุธอีกแล้วครับ
メイドに行け。4。
撃て。シェルターを探すよ。
命中しろ。
drop ไหม ดูสิ ไม่ drop เลยครับอันนี้ก็ retry ส่วนใหญ่มันจะประมาณสัก3 รอบอะไรเงี้ย
危険区域に入りました。諸君、
หุ่นกระป๋อง3ดาวก็จะมาละ
警戒してください。
น่าจะเสียเวลานิดนึงฮะ เหมาะคนที่แบบ EN หมดจริงๆอ่ะอันนี้
実力の差を照射するよ。
憂うなかれ。
撃て。
ไม่ drop เลยนะอันนี้ wave แรก
攻撃が来る。気をつけて。
この程度か。受け止めろ。
撃て。シェルターを探すよ。
โอ้โหอันนี้มีแค่อุปกรณ์ครับ อ่ะรีอีกรอบแล้วกัน
作戦開始。油断禁物だ。メイドに行け。迅速に解決します。
実力の差を。攻撃が来る。気をつけて。
この程度か。勝者はこちらへ。
โอ้ได้อุปกรณ์อีกแล้ว
撃て。シェルターを探すよ。
勝者はこちらへ。
โอเคครับมาสักทีฮะหุ่นกระป๋อง3ดาว
メイドに行け。
4。
この程度か。
撃て。シェルターを探すよ。
โอเคก็ drop อีกชิ้นหนึ่งไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
当該区域の安全を確保しました。
wave สุดท้าย เดี๋ยวมาลุ้นกัน
指揮官、戦況報告を確認してください。
เป็นอาวุธนะก็อันนี้ก็จะได้หุ่นกระป๋องนะครับไอตัวชิปสีม่วงเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ดวงครับมันจะ drop wave สุดท้ายนะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง AI ไปนะครับประมาณ20รอบแล้วกัน นะแล้วเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูครับว่า จะได้ชิปสีม่วงเยอะไหมนะครับ ก็เอาทีมนี้แหละ
A few moments later.
เอาละครับอันนี้14รอบนะครับพอดีตัวเฮรินเลเวลเต็มนะ ก็เลยหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า14รอบเราได้อะไรบ้าง เราได้ตัว Alpha ครับ1ตัวด้วยกันแล้วก็หุ่นกระป๋อง4ตัวครับ แล้วก็ได้ชิปสีม่วงครับ1อัน นะอันนี้ก็14รอบก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้แล้วแต่ผู้เล่นนะบางคนก็อาจจะดวงดีกว่านี้นะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะ
確認しなさい。
เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับการฟาร์มด่าน 6-8 ครับเพื่อหาชิปสีม่วงแล้วก็หุ่น Alpha รวมทั้งหุ่นกระป๋อง3ดาวนะครับ ก็จะมี2วิธีด้วยกันเนาะก็คือกด AI ไปเลยนะครับแล้วก็รอดูผลนะว่าได้อะไรเท่าไหร่บ้างหรืออีกแบบหนึ่งใครที่ Energy น้อยๆจริงๆก็อาจจะใช้ การที่เราแบบว่าต้องมานั่งดูนิดนึงว่า ใน wave แรกหรือว่า wave ที่2เนี่ยมี drop หุ่นกระป๋องไหมนะครับแล้วค่อยไปลุ้น wave สุดท้ายครับว่า จะ drop อะไรมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะในการ ฟาร์มในตัวชิปสีม่วงนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอีเวนต์มันหมดเนี่ยแล้วไม่มีด่านไหนฟาร์มเนี่ยผมก็แนะนำด่าน 6-8 เนี่ยแหละครับดีสุดแล้ว นะครับก็พยายามทำตัวละคร อย่างน้องเกรซเนี่ยให้เก่งๆแล้วกันจะได้แบบใช้ลงตัวเดียวได้เลยแล้วก็ลากเด็กไป3คนได้อะไรประมาณนี้
お前のチームには戦い方を知らないガキばかり。
นะครับ โอเค ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับลองลงด่าน
戦場なんて無理。
6-8 แล้ว
とっととお家に帰らせろ。
ตัว Alpha หรือว่าชิปสีม่วงเนี่ยมัน drop ระหว่าง wave 1หรือ wave 2เนี่ยถ้ามัน drop จริงๆเนี่ยยังไงรบกวน พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆคนอื่นจะได้ รู้ว่าโอเค อัตรา drop ตัว Alpha กับชิปม่วงเนี่ยมัน drop แค่ wave สุดท้ายหรือว่า drop wave ที่1 wave ที่2ด้วยนะครับโอเคครับก็รบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยแล้วกันนะครับและพบกันใหม่ในคลิปโอหน้านะวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย